แม่งนี่มันไม่ใช่ลุยส์ทำไมนักวาดโมเน่ต้องทำแบบนี้ด้วย ทำไมวาดผู้หญิงมีน้ำมีนวลกันวะทำไมเขาต้องทำร้ายชาวงี้นมแบนแบบนี้ทำไมเขาไม่วาดลูคัวไซเอเอบ้างวะ ฉันเกลียดอินเทอร์เน็ตเกลียดมันทุกคนงี้นมแบน ฉันขอโทษแต่ฉันไม่รู้จะบอกนายยังไงดี นมใหญ่ ดีกว่าเยอะว่ะ โกรธเปล่าร้องไห้สิฉันจะได้ลิ้มรสน้ำตาแบนๆของแก เล็กใหญ่นั้นไม่สำคัญ เพราะสุดท้ายก็ไม่ได้คู่กันอยู่ดีไปละบาย
First kiss から始まる二人の恋のヒストリー。この運命に魔法かけ。